เอาละครับลุยเลยครับหลังจากใส่โซ่เสร็จเรียบร้อย ช่างต่อสั่งลุย สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วิ่งหน้าดินครับวันนี้ บ่อนี้ถ้าใครเคยดูก็ฝั่งโน้น ขุดดินดานครับ ยังไม่หมดนะครับน้ำท่วม โอ้ นี่ ปุ่มเต็มเต็มครับ ปุงกี 0.4 ฮะ คันแรงคันแรง เมกาคันแรง JO 8C 210 แรงม้า เฟืองท้ายไม่รู้นะครับ <laughs> หลายคนบอกให้แบบ รีวิวเฟืองท้ายโอ้ เต็มเต็มลูกแม่ เออโดน <laughs> เมาค้างเลย <laughs> เมื่อวานงานบุญครับโอ้โห เมาค้างเลยครับ ไม่เป็นไรโดนในนั่นโดนใน ช่วง อะไร สลักพอดีครับไม่เป็นไรครับ นี่ครับหน้าดินขายดีครับ หลายคนให้บอกด้วยว่าเฟืองท้ายเท่าไหร่ครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับขนาดเจ้าของรถยังไม่รู้เลยครับ รุ่นนี้น่าจะเฟือง 10หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ไม่10ก็9เลย ไปเรื่อยๆครับ คุณปูแล้ว ยัง หน้าฝนครับมีงานวิ่งก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับ หลายทีมงานหน้าฝนนี่ล้างจอแล้วครับบอกไม่คุ้มครับ ไป สบายสบายครับ นี่ครับแรงจัด มาเสียก่อย ว เที่ยวแรกก็แสดงให้ดูเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ อ้าว เล่นอะไรเสียก้อย <laughs> ลายบ้างก็ลายบ้างเถอะอ้าวอยู่ โอ้โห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  โอ้ เอามาอยู่ครับรุ่นนี้รถเสียก้อยนี่เป็นเกียร์รุ่นเดียวกับเมกาแล้วนะ เกียร์ตัวเดียวกันกับคันแดงเลยครับ โอ้ เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้หมดดอกยางไปเยอะอยู่ นี่รู้มือไหมเด้งไหนอ่ะ รถหล่อครับรถหล่อเมืองนางรอง ราวไฟจัดโดยช่างต่อ เอา โอ้ยชนรถเขาแล้ว โอ้ย <laughs> ไอ้ตุ่มเลยชนบุงกีครับJO84 ครับ สมอเงิน ราวไฟ1 2 3 4 5จัดทรงได้สวยงามครับคันนี้ บางฝุ่นก็เบาๆครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่พอดีพอดี ฝุ่นหอยตะลุมเลยครับฝั่งนี้ รักษากันชนได้ดีนะดูต่ำนะนี่ ต่ำกว่าน้องมะนาวเยอะเลย หน้าดินสวยๆจ้า อันนี้เอาไปเร่ขายนะครับ หน้าฝนก็วิ่งได้สบายๆเลยครับโซนนี้ นี่ดูครับ เอามาอีกคันแล้ว เมกาครับ ยังไม่พออีก นี่รถเท่าแก่ครับโอ้ไฟท้ายสวยมากเลย ไป รถแรงจอดอู่รถหรูวิ่งดิน สบายสบายครับ มา ช่างต่อ โอ้ไฟท้ายแจ่มเลยครับคันนี้ นี่ ไฟท้ายติดคัสซีครับทำใหม่ครับ นี่ดูครับ โอ้โห ทะเบียนสวยมาก99ครับ นี่ดู โอ้ กันชนใหม่ครับ อันนี้รถช่างครับรถช่างต่อ บางฝุ่นนี่ เป๋ครับ <laughs> งอ บางฝุ่นงอครับ บางฝุ่นใหม่ โอ้ยทำไมไม่ติดในกระจก ติดตรงเลดดีมัน ไม่เด่นเท่าไหร่นะ ต้องสั่งสติกเกอร์อีกแล้วไปงานบุญที่โคราชเกลี้ยงเลยครับ100 แผ่น ถ้าใครจะใส่บังฝุ่นนะ แนะนำให้ ก่อนใส่ นะครับ ก่อนใส่ให้วางกับพื้นเรียบๆก่อนนะครับแล้วค่อยใส่อันนี้ไม่ได้วางแน่นอนครับ อันนี้ม้วนมาใช่ไหมแล้วก็ตัดใส่เลยครับมันเลยเป็นแบบนี้ นะครับ ใครที่ใส่บังฝุ่นนะครับ ให้วางกับพื้นเรียบๆสัก1 วันก่อนนะครับดัดก่อน นะครับถ้าคุณจับใส่เลยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ มันจะม้วนอย่างนี้ครับช่างต่อ อันนี้จับใส่เลยใช่ไหมนี่
ขับไปงานเมื่อวานครับ ยังไม่เสร็จเลย
วันหลังถ้าใส่ให้วางกับพื้นเรียบๆก่อนสัก1 วันดัดก่อน
เมื่อวานมันรีบ
<laughs> รีบใช่ไหม
แต่ตอนเช้าเลยเมื่อวาน
อ๋อ
มันต้องต่อเหล็กนี่อีกครับเหล็กสั้น
ต่อได้อยู่
ต่อไปเลย เนี่ย
อันนี้รีบไง ต้องดัดก่อนนะ หม้อใหญ่ครับน่าจะ15 นิ้วครับ ไป โอ้ โอ้ยเกียร์อะไรลูกแบะ เกียร์หนึ่งทำไมมันเร็วจัดเลยคันนี้ โอ้โห มา คันต่อไปครับ บุรีรัมย์ ไฮเทค หน้ายักษ์แน่นอนนี่ ถ้าเจ้าหน้ายักษ์ประตูเขาจะแบบนี้ครับ คือจะปิดตรงรองเท้าเลยนะครับหน้ายักษ์ สังเกตง่ายๆเลยครับ คันนี้เดิมๆนะครับ JO8C แน่นอน ดูครับ ดินสวยงามมากเลย รุ่นนี้เสร็จก็เป็นเมกาเลยนะครับ ห่วยผมมาทางนี้คุณก็ไปทางนู้น ยับมันเต้นให้ รุ่นนี้ SK 100-1ครับ เครื่องยนต์ CBD ไม่มีเทอร์โบครับ 10 ตัน ไปได้ค่ะ แรงครับรุ่นนี้ คือทน มาปิดท้ายครับเมกา น่าจะตอนเดียวครับคันนี้ ตอนเดียวก็เฟี้ยวได้ เจ้าโดเรมอน โอ้175หรือเปล่า จะเป็น JO 74ครับหจก.สมบูรณ์บาดาล โอ้สงสัยจะรับเจาะบาดาลนะเนี่ย1999ครับ อาชีพนี้ครับบอกเลยว่า ไม่ได้ดูถูกอาชีพตัวเองนะก็คือแบบ ไม่ค่อยรวยหรอกครับ แต่ก็พอมีพอกินครับ แต่ต้องขับเองนะ ขับเองครับ ขับเองเหลือครับ พอมีพอกินอยู่ขับเอง แต่ถ้าจ้างคนขับอย่างผมครับโอ้ ไม่ค่อยเหลือครับพูดตรงๆเลยครับ ไปวิ่งอยู่โคราชก็ ฝนตก เมื่อวานวิ่งได้4 เที่ยวเอง น้ำมัน 1,500โอ้ ตายเลยผม วันนี้ไม่รู้จะได้กี่เที่ยวหรอกเดี๋ยวจะไปดูเนี่ย แต่1,500มันก็ไม่หมดหรอกมันก็ยังวิ่งได้อีกวันหนึ่งอยู่ แต่มันเสียเวลาวันหนึ่งค่าคนขับแล้วไง อ๋อ เดี๋ยว โอ้โหโอ้ย 7E ตัวนี้ โอ้โหไปยังกระกบครับ โอ้ย ไปคลิปนี้ก็ bye bye ครับ เดี๋ยวไปดู อาฮีงกับทอทงก่อน เจ้าฟอร์ดออกมาก็ลุยอย่างเดียวครับยังไม่ได้ล้างเลยครับ มันล้างมันก็เปลืองค่าล้างนะ พอเราล้างฝนมันก็ตกมันก็เปื้อนอีก แล้วเอามาลุยอย่างนี้ครับ เดือนหนึ่งน่าจะต้องล้าง เดือนละครั้งก็พอ <laughs> ดูสภาพ นี่ครับ ถือว่าลุยดีกว่ารถเก๋งแหละครับรถสูงนะครับ ขับดีนิ่มนวลครับปลอดภัยความปลอดภัย นี่ถือว่ายอดเยี่ยมครับ คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ